ไม่งั้นเต็มค่ะ ห้องสวยๆ วิวสวยๆ เนี่ยจะถูกจองไวมาก ป้าก่อนป้าอยู่ไหนไม่รู้เนี่ย โอ้โห คนเยอะค่ะวันนี้วันอาทิตย์ คอนโดด้านบนนี้ก็เปิดแค่หน้าหนาวนะคะทุกคน จะเป็น เช่าปล่อยเช่าทั้งหมดเลยค่ะ ส่วนมากคนที่มาเช่าเนี่ยเขาจองกันแบบตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะทุกคน คือหมดหน้าสกีปุ๊บจองเลย จองไว้ปีหน้าอย่างเงี้ย ไม่งั้นเต็มค่ะ ห้องสวยๆ วิวสวยๆ เนี่ยจะถูกจองไวมาก คอนโดแถวนี้มันจะติดลานสกีไงคะ ตื่นเช้าก็ไปสกี สกีเสร็จก็เข้าห้องเลยอย่างเงี้ยค่ะ มันจะสะดวกสบายเนาะ มีสระว่ายน้ำบริการ มีร้านอาหาร มีอะไรครบค่ะ ครบวงจรอยู่ในนี้เลย อัญญาดาก็ยัง power อยู่นะคะ เด็กๆนี่ power กันแบบสุดๆเลย เติมพลังเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปต่อกันเลยนะคะทุกคน What? Okay. Yes, no boring. เอ็มมาตามมามามาลูก โอเคไหม What? เอาไว้ No. No. พอมัดทำงานเมื่อวานบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเขาเมาแล้วเขานอนกลางลานสกีเลยนะคะ แล้วเครื่องที่พอมัดขับมาก็คือแบบว่า ถ้าไม่เห็นคนก็เหยียบอะค่ะ มันอันตรายมากเลยนะคะพอมัดก็เลยต้องโทรหา security อะค่ะ ลงมาเอานางขึ้นไป บุ้ม <laughs> นางยิ้ม โอ้เนาะเลย รอก่อนนะมารอลูก
Là, on doit aller comme ça là-bas, à plat là-bas. D'accord?
อ่ะฮะ Go there
Hein?
Go there เอ็มมารอลูก <laughs> เลี้ยวผิดเลี้ยวผิดค่ะ มาเลยเอ็มม่าก้มลงนิดนึงลูก
On va rattraper maman.
เอ็มม่ามาเลยลูก ฮะ
Putain, hein?
She's scared go down quick.
Il va attacher ton casque, hein?
โอ๊ย
Il va attacher ton casque.
อัญญาทำอะไรคะนั่นไม่เอาไม่เอาลูก
Lève-toi. Toute seule, t'es grande. Allez hop. Lève-toi. Allez, lève-toi. Tu dois pas l'enlever, tu es fort. Là, l'autre fois, elle arrive à se lever toute seule. Là.
อัญญาดา
Allez hop.
อ่ะหนึ่งสองสามลุกขึ้นเลยค่ะลุก ขึ้น
Allez, allez.
หนึ่งสองสาม
Allez. Tu fais exprès, hein. Tu sais même pas. Tu sais même pas.
ไปเลยไปเลยลูกไปเลยไปค่ะ มาฝั่งนี้ลูก มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ทางโน้นเดี๋ยวเขาสกีไป โอเค
Papa, pour toi, il est un peu petit, ton renne.
Des petits mon renne, hein.
C'est un bébé renne.
<laughs> เคมาบอกน้องอัญญาดาเป็นกวางให้มัดขี่ค่ะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวมาลองไปเองไหมคะ
เออ
ตีวงให้กว้างๆนะลูกเดี๋ยวให้พวกเขาไปก่อนค่ะลูกให้พวกเขาไปก่อนนะ
ไปข้างหน้าได้ไหม
เอ็มมากลัวเหรอ กลัวไหมคะ
ไม่กลัวทำไม่มีกระสือหักค่ะ
โอเค เดี๋ยวมาม่าลงไปก่อนแล้วเอ็มมาตามมาม่านะ
โอเค
โอเค
เพราะมาไม่อยากให้แก
โอเค
หักค่ะ
Je sais pas comment.
เตรียมตัวนะคะเตรียมตัวจะออกจากกระเช้า แล้ว ค่ะ
On part là-bas derrière alors. C'est là, we go there.
ฮะ เดี๋ยวจะพาน้องอัญญาดาไป เล่น
Allez, on lève.
สายพานฝั่งนู้นนะคะ มาเอ็มมา มาแล้วลูก
ตอนนี้คนมาอย่างนี้มากลัวมาก
เขาตัดเอมม่าไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเขาเอมม่าก็ถ้าเอมม่าเห็นคนมาอย่างนี้เอมม่าก็ต้องไปอย่างงู้นนะลูกแล้วก็มาอย่างนี้แต่เขาไม่มาใกล้เอมม่าแน่นอนลูก เข้าใจไหม เขาเห็นเอมม่าแล้วแต่เขาแค่เลี้ยวโค้งเพื่อที่จะกลับมาเข้าใจไหม เอมม่าก็เลี้ยวของเอมม่าอย่างนี้แหละเดี๋ยวเขาก็หลบของเขาเองเราจะต้องดูคนข้างหน้านะคะโอเคไหม เดี๋ยวรอป๊าป๊าก่อนป๊าป๊าอยู่ไหนไม่รู้เนี่ย โอ้โหคนเยอะค่ะวันนี้วันอาทิตย์ <laughs> อยู่เป็น ไปลูก ไปมาเดี๋ยว ซ่อง ละบ้า ฝั่งนี้ก็มี snow park ด้วยค่ะเอ็มมา ละบ้า ตัว ตอนนี้เรามาที่ลานอนุบาลกันนะคะเดี๋ยวแม่จะ เล่นสายพานกับน้องอัญญาดาค่ะฝึกเขาตรงนี้แล้วเดี๋ยวให้พ่อมัดกับเอมม่าเนี่ย ไปอีกที่หนึ่งค่ะไปเล่นอีกที่หนึ่งเนาะ ให้พ่อมัดเขาสอนน้องเอมม่ามาค่ะรอบนี้ ให้พี่เอมม่าเขาได้อยู่กับป๊าป๊ามาค่ะเดี๋ยวแม่ก็จะจัดการก็เจ้าแสบเอง
Tu te fous de ma gueule? Hein? Tu te fous de ma gueule, moi je suis tombé. Hein?
C'était rigolo de tourner.
J'avais pas vu, il y avait une bosse derrière. J'ai pas vu la bosse. Tu vas devant un moment. Tu fais des grands virages, d'accord? Vas-y, tourne. Tourne. C'était vite, hein?
Oui. J'ai failli tomber. Et c'est Il allait tellement vite que.
ตอนนี้ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะคะทุกคน เด็กๆเหนื่อยกันแล้วค่ะ <laughs> มี bye bye มีโบกมือ bye bye
Bah ça, on va.
เอมมา follow มามะ Merci, au revoir. เดือนธันวาเนี่ยพระอาทิตย์ตกไวมากเลยค่ะทุกคน ถ้าสกีไม่มีแดดนี่แม่สำหรับแม่ไม่ค่อยสนุกอะค่ะ ถ้าสกีแล้วบรรยากาศดีนี่โห สกีไม่เหนื่อยเลยค่ะ